มา อันนี้
น้องแอนจะมากินต้นไผ่ตรงนี้เหรอ เอากินเลย วันนี้น้องแอนเปลี่ยนกอนะคะ
ยังไงก็กิน แยกรอดแกรง ว่าเข้าเราก็ยุ่งที่สุด มาต้องที่มา เป็นปริงไอ้เนี่ย เฮ้ยยื้อ อีก็ต้องให้ตื่นเรียบร้อย ตั้งไอ้ที่จะกินเลย
เอาเข้าป่าแล้ว พบช้างป่าหนึ่งอัตรานะคะตอนนี้ พบช้างป่าหนึ่งเชือก โอ้ สิเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้วนะคะ หาเห็ดสิน้องแอนช่วยกันหาเห็ดสิ เชื่อเห็ดออกแล้วบอกเมื่อคืนฝนตก ไม่เห็นมีเห็ดเลย
มา โอ้ยมา เนี่ย มา ต้องขึ้นมา
ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ น้องแอนหาเห็ดด้วยเด้อน้องแอน มีเห็ดไหมอ่ะ เมื่อคืนฝนตกเห็ดน่าจะออก ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย
บ่เห็นมีพอดอก
พูด เฮ้ย เฮ้ยไหนหอย มา
<laughs>
มา อืม
อ้อมไปทางนี้ดีกว่า
มา
มีเห็ดบอ วันนี้รับบทเป็นช้างป่านะคะ ดู หายน้องแอนแล้วตอนนี้มองไม่เห็นน้องแอนแล้วนะคะตอนนี้
สีม่วง
นี่ไง นะคะคนสวยอยู่นี่นะคะหนูแอบมากินต้นไผ่อยู่ตรงนี้เอง มองไม่เห็นหนูเลย หนูตัวเล็กนิดเดียวมองไม่เห็นเลย
สอกปวงนี่มาที่มันตรงนี้
ลบเลยกับพื้น คันไออยากลบ
ไอ้ดีอยากลบไปตะนี่เลย ไอ้ลบไอ้ลบ
เอา จะเข้าไปใกล้ๆ ไหนล่ะ มีใครเห็นน้องแอนไหมคะ
นี่พระเจ้า
โอ้ย ไม่เห็นน้องแอนเลยนะคะ
โอ้ย
เอาเล่นดินละ เล่นดินแล้วค่ะ คนสวยเล่นดินให้ยัง โอ้ยดูมือแดงเลย เล่นดินแดง
มันที่ขายป้อนนี่ นี่
โอ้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 โผล่ออกมาแล้วโผล่ออกมาแล้ว เว้ยเว้ยเว้ยช้างป่าจริงๆด้วยนะคะ เออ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 
มากล้องเน่า ไว้ โอ้ยยิงจำหมด ว่าจิต
6 นาทีแล้ว
ที่ไหนตัวตู้วันที่ตู้
ขึ้ นมาจากป่าแล้ว
วันที่จำตู้ นี่เป็นเรื่องเลย
ไหนไปทางไหนต่อคะคนสวยขึ้นมาจากป่าแล้วหนูจะไปทางไหน ทางนี้ ไปทางนี้ ไหนทางไหน ทางไหน
เฮ้
ทางไหนทางไหนไปทางไหน ไปทางไหนบอกหน่อยเร็ว
แต่อยู่ที่มาเวียนมากี่
บอกหน่อยค่ะคนสวยบอกหน่อย
แต่ละลาคือ ลาละเวียน
เหยียบน้ำเด้อเหยียบน้ำมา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  นี่มาทางนี้นี่นี่นี่เยอะเยอะเยอะ เยอะ
เวียน
มาเร็วมาเร็วดิมาทางนี้นี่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 ทางนี้ก็มีต้นไผ่เหมือนกัน
มา
จะไปไหนอีทางนั้นมันไม่ใช่ต้นไผ่ จะกินหญ้าบ่ ตอนนี้ช้างป่า ออกจากป่าแล้วนะตอนนี้
มา
จะไปไหน ไปไหนต่อโอ้โห
มา เวียน
โหจะลงไปไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวียนมา เวียนมา
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้น้องแอนลงไปไม่ได้
มา มา
เออเออเออตามไปแล้วตามไปแล้ว
แม่
เฮ้ย
มา
เยอะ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  ดูนะคะจะลงไปคลอง
ห้องนี้
ลงไปไม่ได้
มา
ไปไป
บ้า บ้า
นี่นะคะน้องแอนจะลงไปทางนี้ ลงบ่อได้ ไป หากินต้นไผ่ อะไร
เฮ้ยไอ้
อะไร อะไร
มา
เป็นอะไร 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 ฮะ
มา
หนูเป็นอะไร
ไอ้นั่นน่ะเยี่ยงมา
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ อยู่คนเดียวเด้ออยู่นี่คนเดียวเด้อ โอ้ไม่ไปไม่ไป หนูไม่ไปอ่ะ ก็หนูไม่ไปอ่ะ หนูจะอยู่นี่คนเดียว
มา
โอ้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 เล่นดินเล่นดินเล่นดิน
เฮ้
โอ้ยคนผู้งามเอ้ย
เฮ้ อ่ะพี่
ไปไหนต่ออีก
เออ
คนสวย
มาไม่เด้อ
โอ้ยดูนะคะ เชื่อฟังมากฟังคุณตามากเลย
เล่น
ฟังคุณตามากเลย
เออ
รถเด้อรถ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  รถน้องแอนรถ รถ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  แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปพบกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ